จักรโบราณออกมาครับท่านผู้ชม เพื่อนๆครับ รถจักรโบราณนะครับ คลาสสิกหลายร้อยปีนะครับออกมายนโฉมนะครับ ในบริเวณด้านนอกนะครับของสถานีชุมทางบางซื่อนะครับ โอ้พระเจ้าเป็นภาพที่ประวัติศาสตร์มากๆเลยครับ ใครจะมาทำคอนเทนต์รีบมาเลยนะครับ ใครอยากมาทำคอนเทนต์ต้องรีบมานะฮะเดี๋ยวเขาย้ายไปก่อนนะครับ โอ้โห นี่มันหัวรถจักรประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะครับหัวรถจักรประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลย ลากออกมาอยู่ข้างนอกกันนะครับ น่ามาทำคอนเทนต์มากๆท่านผู้ชม ว้าวมีเด็กๆด้วยนะครับ